PM 2.5 เกิดจากทุกคนค่ะ แต่ต้องมากระจายน้ำหนักกันแล้วแหละว่าใครเป็นคนที่แบ่งสัดส่วนทำให้ PM 2.5 เกิดมากเกิดน้อย แต่ทุกคนนะ ทุกคนมีส่วนร่วมในการสนับสนุนให้เกิด ทุกคนมีส่วนร่วมในการสร้างให้มันเกิด และทุกคนมีส่วนร่วมในการอนุญาตให้มันเกิดขึ้น ปัญหาฝุ่นอะค่ะ มันไม่สามารถทำได้ในระดับนาโนอะหรือระดับไมโครที่เป็นบุคคลทั่วไปต้องว่าทุกคนรู้อยู่แล้วค่ะ ว่าปัญหาของฝุ่น PM 2.5 หลักๆ แล้วมันเกิดมาจากอะไร แน่นอนเนาะมันคือการเผาส่วนน้อยมากๆเลยที่มันเกิดมาจากรถยานยนต์ แต่แน่นอนแหละมันคือหนึ่งในการเผาไหม้อย่างที่บอกไปว่าสัดส่วนอะไรที่มันมากกว่าล่ะ แล้วการเผาไหม้ระดับโรงงานล่ะ การเผาไหม้เคมีล่ะ การเผาไหม้ ฝุ่นควันข้ามแดนล่ะ หรือการเผาไหม้ต่างๆ ในพื้นที่ field ต่างๆล่ะ ใครจะเป็นคนมา ยกระดับหรือว่าใครจะมาเป็นคนแก้กฎหมายเรื่องนี้ หรือใครจะมาทำอะไรเรื่องนี้ตรงว่าเพราะฉะนั้นคำตอบมันคงง่ายมากๆค่ะ แต่ทำยากที่สุดเลย นั่นคือตั้งกฎกติกาให้ชัดเจนว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำมันไม่มีใครทุกคนที่ยอมสละความสะดวกสบายของตัวเองเพื่อไปทำอะไรบางอย่างเพื่อใครบางคนหรอกค่ะ แต่ถ้าหากว่ามันมีกฎกติกาที่มันถูกตั้งขึ้นมาแล้วแล้วทุกคนสามารถ follow through ได้ทำตามได้ตองว่าอันนี้มันน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของการย้อนกลับมาเรื่องการลดกระบวนการที่ทำให้มันเกิดฝุ่น PM 2.5 สิ่งที่เราทำได้อะค่ะนั่นคือรู้ก่อนว่าสิ่งที่เราทำอยู่อ่ะมันก่อให้เกิดฝุ่นในรูปแบบไหนบ้าง ถ้าหากว่าในระดับประชาชนที่อยู่ขอบชายนอกเนาะขอบรอบนอก ชายขอบต่างๆ ที่ยังคงรู้สึกว่าการเผาเป็นวิธีการแก้ปัญหาที่รวดเร็ว สะดวกสบายก็ลองคิดดูหน่อย อาจจะไม่ต้องเผาไหมอาจจะหาหน่วยงานที่มาช่วยเหลือไหมเพราะว่าทุกวันนี้มันก็กลายเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายไปแล้วต้องว่าคำตอบง่ายๆของเรื่องนี้เนี่ยคือต้องรู้ตัวก่อนว่าสิ่งที่เราทำอะค่ะมันก่อให้เกิดฝุ่นในรูปแบบไหนบ้าง รถที่เราใช้ถ้าเราใช้แล้วรู้สึกว่าโอเคมันอาจจะก่อฝุ่นมากหน่อยเพราะว่ารถเราเก่าแล้วก็ลองไปครึ่งทางไหมแล้วไปรถสาธารณะต่อหรือแม้กระทั่งของที่เราใช้สิ่งที่เราดื่มกินสิ่งที่เราใช้เข้าไปในร่างกายภายนอกหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะลองดูว่าเส้นทางการเดินทางของเขากว่าจะผลิตออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ชิ้นหนึ่งอาหารอย่างหนึ่งให้เรากินอะไรเงี้ยมันก่อให้เกิดอะไรบ้างก็อาจจะแค่รับรู้ตรงนั้นแล้วก็ค่อยๆลดค่อยๆเลือกตองว่าความเข้าใจเป็นสิ่งสำคัญค่ะความรู้เป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่าซะด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นตองว่าหาความรู้ให้ตัวเองค่ะสร้างความเข้าใจให้ตัวเองแล้วหา solution ที่มันเหมาะกับตัวเราเองเราจะได้ทำมันต่อไปได้เรื่อยๆพอมันทำต่อไปได้เรื่อยๆมันกลายเป็นพฤติกรรมเปลี่ยนสันดานแล้วมันก็จะค่อยๆปรับวิธีการใช้ชีวิตของเราไปโดยอัตโนมัติเองอะค่ะ